ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดี
สบายดี
หมอนวดมื้อนี้มานวดนำเพิ่นมาเอซื้อหยังก็คือเจ้า
หลิน
หมอสาวหลิน
หรือซุงลิง
อืมมื้อนี้มานวดนำเพิ่นก็เลยซื้อไอ้ ข้าวเส้นข้าวเปียกมาต้มกินนำเด้ครับเนี่ย กินต้มข้าวเปียกแซ่บๆซะก่อนแล้วจั่งจะนวด นี่น้องสาวเพิ่นซื้อหยังก่อ
อิม
สาวอิม แล้วก็ สบายดี น้องหยังก่อฮะปูนปูนิ่มน้องปูนิ่มก็มากินนำ มากินหมกม่วงนำกันพร้อมเด้กินต้มข้าวเปียกบางทีครับผมเต็มซ้ำอยู่เด้นี่ ต้มนี่แจกสองรอบก็บ่เบิดเด้นี่ อืม ซอยกันเฮ็ดเด้นี่คนละคนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็แล้ว อ่าเดี๋ยวก็ได้กิน มื้อนี้ มื้อนี้โชว์ฝีมือต้มข้าวเปียกเด้อครับนี่ ภาษาลาวเอิ้น ข้าวเปียกภาษาไทยเอิ้น ต้มก๋วยจั๊บใส่ไข่นำอย่างดีเลย ใส่ไข่ด้วย ให้โชคดีได้ ถือไข่
มีแต่กระลนให้มันแตะบ่
เออเดี๋ยวคนอยู่ เออ เต็มสูตรคักอีหลี โอ้
อืมใส่ไข่อีกบ่
เอ้ยสุดยอดเลยเลย โอ้ ฮ้อนๆกินต้มข้าวเปียก
โอ้ยหนาวดิบัดนี้
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะป๊าดกินได้สิบคนพุ่นเด้นี่ พุ่นน่ะ
อืม ได้เลย
คักเนาะ พุ่นน่ะบวงเนี่ยครับบักหลายหนึง ต้มข้าวเปียก สูตรพิเศษบ่ต้องปรุงเด้อนี่ใส่แต่ใส่แต่น้ำตาลใส่แต่อิหยังก็ ใส่แต่พริกอย่างเดียวพุ่นน่ะ ผู้ใดโชคดีได้ไข่หน่วยนี่ พุ่นน่ะ ฮะ
อืมไข่ก็บ่แตะอีเนาะเฮ็ดกะ
เดือด เดือดแล้วก็กินได้เลย เอาผักมาลงแล้วก็กินได้เลย
เขาคือกะล่นหาได้ไข่
ปิดไว้ซะก่อน รอซิเบิ่งเด้อครับแซ่บบ่ ฝากติดตามในเด้อ
ไม่ค่อย
ตอนนี้ก็ รอแต่หม้อเดือดครับ ถ้าหม้อเดือดแล้วเราก็เอาผักใส่แหน่ แล้วก็ใส่ไอ้กระเทียมเจียวแหน่ใส่พริกแหน่ก็ แซ่บแล้วครับเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ พี่ ขาดบ่ได้คือเก่ากับ หมักม่วงเฮานี่ครับแจ่วบักม่วงน้องปูนิ่มมากบ่แจ่วบักม่วง ของแซ่บได้ขาดบ่ได้เด้
โอ้โหไป
โอ้โห สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว อุ้ยหม้อบักใหญ่นึงครับ พี่ บ่เคยต้มเลยข้าวเปียกหม้อใหญ่ปานนี้เลย เอาไป เบิ่งเด้อ พูดน่ะ เต็มหม้ออยู่เอาหน่อย เอาใส่ผักเลยเอา เออ นี่ เอาใส่เบิดโลดเนาะ ใส่เบิดให้หอมเปิดครับพูด พูดน่ะ กระเทียมเจียว
ไปเซอร์เลยบ่
ใส่เลย พูดน่ะ
พ่อว่าสำนั้น
อืม ยังหลายอยู่ใครอยากกินก็ เอาใส่อีกบ่สั่นสามละ สี่ซ้อน
มันเต็มหม้อแล้วเซอร์หมดจะพอหรือบ่
ห้าซ้อนบ่เบิดรถบ่เอาสั่นตามใจบ่าวหวน
<laughs> โอ้ย
เปิดพุ่นครับ
ผม ผมบ่แม่นพ่อโคเว้าไปซื่อนะ
พูดน่ะเปิด ข่อยซิมก่อนหมู่เด้อข่อยเป็นคนเฮ็ดเด้อ เปิดครับพุ่นน่ะเป็นแต่แซ่บครับพุ่นน่ะไข่ก็มี เอาเดี๋ยวผมจะ หน่วยกล้าตายก่อนหมู่เลยพุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เปิด มื้อนี้โชว์ฝีมือต้มข้าวเปียกให้สาวผู้ไทยกินเด้อเบิ่งเด้อครับ สูตรนี้บ่ต้องปรุง เพราะว่าปรุงมาแล้วใส่แต่ไอ้ ใส่แต่หยังก็ใส่แต่พริก อืมเป็นแต่แซ่บครับแต่บางหวน ขอขอถ้วยเต็มๆก่อนหมู่เด้อผู้เฮ็ดเด้อ
กินนำผู้นี้มันก็แนมกินเนาะเต็มเต็มหม้อก็แล้วนะ
เออ ปาดดูนะเพิ่นนะครับ เอาก็ใส่ เอาตักเลยตักเลยบัดนี้แบ่งกันเลย ใส่พริก เอา เออจะซิมให้เบิ่งเด้อครับเด้อแซ่บบ่ คนก่อน อืม เอาบางหวดเบิ่งกันนะบางหวด โอ้แซ่บแซ่บ บ่ต้องปรุง ไผมักใส่ถ้านอกจากจะใส่น้ำตาลใส่ไอ้พริกแล้วบ่ต้องปรุงเลย แซ่บแซ่บ
เอาแล้วจ้ะ
อืม
ตาของเราก่อนเลยเป็นไข่
ตักแบ่งกันเลยคนละถ้วยบ่ต้องปรุงเลย การันตีครับ
ไข่
เอ้า มักได้น้อยนี่ก็อยากน้ำมานี่ มักหยังก็ซื้อมัน มักจุจี
โอ้ย
โอตัวแม่ น้องจุจี
มันจะ
หนูจุจีก็จะกินไอ้ข้าวเปียกน้ำมานี่ครับ
เบิ่งเอวอันนี้
โอ้มันหอม
เอาโบงมาเลย
อาปูนิ่มซิมให้แน่ ปูนิ่ม เป็นยังไงปูนิ่ม
น้ำแห้งวันนี้เติมได้เลย ชมเพื่อ
แซ่บ
แซ่บบ่นานเจ้าบ่ใส่พริกอีกบ่เอา
เผื่อหมดแล้ว
ใส่พริกเนี่ย โอ้ปูนิ่มคือโชคดีแต่ได้ไข่เป็นหน่วยเลย เป็นไงหมอน้อยๆนี่แซ่บบ่
แซ่บ
นาน
ไข่คืออยู่พุ้นมาหมอน้อยนี่แหละ
อาเป็นไหนผู้นี่ ผู้บ่าวน้อยแซ่บใช่บ่
แซ่บ
น่ะโอ้
อ๋อเราแนมไข่อยู่เลยเยอะไข่
มากินข้าวเปียกสามัคคีเด้อครับกับสาวผู้ไทยเป็นจังไดหมอนวด แซ่บบ่
สุดยอด
นานเห็นว่ายกโป้โลดเด้อ คุณครับ เต็มหม้อเหลือเครื่องหม้อแล้วบัดนี้เอาซอยกันเด้อ
เอากระเทียมในเซอร์นำบ่
อืม
เซอร์เพิ่มบ่
เจอคน
ตักให้แม่นะ
แซ่บหลาย
เนาะ
พอถึงนี้แล้ว
โอเค มาเป๊ะนะ
เมาข้าวเปียกแล้วโอ้ยนี่ครับผม แล้วข้าวเปียกแล้วอิ่มน้ำสำราญแล้วก็มีมะม่วงมีตะเว้นมาฝากเพิ่นอีกเด้อนี่ นี่ เป็นจังไดน้องนิ่มแซ่บบ่
แซ่บ
น้องนิ่มเพิ่นก็ติดใจมีย่ามมีมาย่ามใดก็มีหมกม่วงมาฝากเพิ่นไปได้หมอน้อยๆนี่
แซ่บ
แซ่บผู้นี้เด้
แซ่บ
แซ่บบ่ติดใจบ่หมกม่วงเฮา ตะเว้นก็แซ่บบ่ นี่ครับหมอนวดประจำเอ่ออาสพรครับแซ่บบ่แจ่วหมกม่วง ข้าวเปียกเป็นยังไงข้าวเปียก
ก็ไปชุดชุดยอดเลย
ข้าวเปียกก็แซ่บโซ่ฝีมือต้มข้าวเปียกให้สาวผู้ไทยกินนะครับมื้อนี้ สูตรคนไทย โอ้ยเป็นไงครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามไปเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อ ครับผม